นี่คือน้องโซน้องโมเน่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับคุณเมย์แล้วก็คุณแซคนะครับเชิญเลยครับ โอ้นี่รองเท้าร่วงไปแล้วนะ นี่พ่อพ่อก็มากับยายซังเขาก็มานะ ยายซังยายซังดีๆนะถ้ายายซังลูกแล้วก็มันจะถลายมาโดนพ่อพ่อเขาด้วย ยายซังต้องระวังนะ โอเคเดี๋ยวให้พ่อพ่อรอรับยายซังหน่อย ปักโอ้โห กระโดดเข้ามาด้วยนะครับ มาแล้ว เอา โอเคนะครับส่วนตอนนี้แม่เมย์พ่อแซคนะครับแล้วก็ลูกๆของเรานะครับ แต่ละท่านนี่ต้องบอกว่าปีนี้มาแรงกันทุกคนจริงๆนะครับ มาแล้วพี่นิวมาแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันตรงนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้มากันครบเรียบร้อย มาเยอะเหลือเกินนะครับโหขนาดพ่อพ่อเกือบเอาไม่อยู่น่ะ ยายซังทำไมหงายได้ขนาดนั้นนะแกร่งดีจังเลยยายซัง ตอนนี้ทุกคนถ่ายรูปกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ เดี๋ยวเราจะได้พบกับผู้ใหญ่หนึ่งท่านนะครับที่จะมากล่าวเปิดงานไปพร้อมกับพวกเราแล้วเราจะมาดูกันแล้วนะครับว่าวันนี้10รางวัลนะครับมีใครจะได้รับรางวัลอะไรไปกันบ้างนะครับเชิญเลยฮะพี่นิวเชิญพ่อๆแล้วก็ยายซังด้านนี้เลยครับมาเลย เดี๋ยว ยายซังยายซังถ่ายรูปก่อนนะโอเค รับรางวัล Most Loved Mascot Stickers of the Year ได้แก่ คิดว่าเป็นใครครับ คิดว่าเป็นใครครับ คิดว่าเป็นใครฮะ และผู้ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ โฟกัสซังจาก GMMTV เอาขอเสียงให้กับยายซังของเราด้วย โพสเก่งเนาะ โพสเก่งอันดับต้นๆเลยแหละมาได้รูปกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังความรู้สึกของยายซังกันหน่อยดีกว่าโอเคเดี๋ยวทีมงานปรับให้นะครับโอเค เชิญครับยายซัง
ว้าวโอเคฮะ ฟังแล้วเริ่มเลยนะ สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะเจเจ้า สวัสดีทุกคนเลย
สวัสดีครับ
พอก็ฟังค่ะ ต้องขอขอบคุณลายสติกเกอร์ Award มากมากมากเลยฮะสำหรับรางวัลในวันนี้ ขอขอบคุณคุณยาวและเจเจ้าและรวมถึงทุกๆคนเลย ที่ร่วมโหลดสติกเกอร์ของเรามาใช้กันเยอะเลย และต้องขอฝากครอบครัวของเราด้วยนะฮะป๊าป๊าเนวและพ่อพ่อนิว รวมถึงน้องๆในตึก GMMTV ด้วยนะฮะ และ ทุกๆคนเลย ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะขอเสียงกับยายซังด้วย ผู้บริหารเราดูยังชอบเลยนะครับ น่ารักมากเลยเนาะ Best Couple Stickers ไปปีนี้ได้แก่ ลิงออมครับผมจาก CS3 Thailand ครับ อ่ะขอเชิญน้องหลิงและก็น้องออมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหลิงหลิงควงค่ะ
ออมกรณพัฒน์นะคะ
ค่ะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่รักเราแล้วก็ support เราเสมอนะคะ จนเราได้ Best Couple Sticker จาก Sticker Line นะคะ ชุดหลิงออม Only You The Series ค่ะ
ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับรางวัลนี้ ซึ่งสติกเกอร์ชุดนี้นะคะ พิเศษตรงที่มีเสียงของพวกเราอยู่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคิดถึงพวกเราเนี่ยก็อย่าลืมไปโหลดใช้กันเยอะๆนะคะ สติกเกอร์หลิงออมค่ะ
ถ้าใช้สติกเกอร์ยังไม่พอยังคิดถึงเราอยู่ก็สามารถไปดู Only You The Series หรือว่าเพียงเธอ แล้วก็มีอะไรอีกนะ
วาดฝันเพียงวิวา
เอ้ยแต่ถ้าดูย้อนหลังตอนนี้ที่3 plus เนี่ย จะสามารถดูได้แค่ Only You The Series แล้วก็ใจซ่อนรักนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากผลงานที่ผ่านมาแล้วก็ผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
เจอกันค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ขอเสียงปรบมือดังๆ
ไม่ใช่นี่ล่ะ
ชื่ออะไรครับลูก
ชื่อพอก้าจังฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะคุณยาว
ผมอยู่ข้างบนด้วย
ชอบที่เธอเป็นแบบนี้ เธอชอบที่ฉันเป็นแบบนั้น ต่อให้แตกต่างกันแค่ไหน แต่ฉันและเธอมันมีคิวปิดมาช่วยเป็น
ถ้าชอบให้ชอบดีไหนที่ช่วยหัวใจ
เติมรักไปเติมรั ไปรับรองว่าดี รักตัวรักตัวรักแต่ดูอย่างนี้แล้วใจฉันมีแค่เธอ ที่สามารถที่กลมกล่อม ก็ชอบแบบนี้ชอบชอบที่เป็นเธอ ที่สามารถที่กลมกล่อม ที่รสชาติรักเราลง และเธอเข้ากันได้ดี อาจเพราะเราปรุงรสชาติที่เรียกว่ารักหรืออาจจะเป็นเพราะ รักไม่รัก ต้องเป็นของเธอ กับฉัน รักนิดนิดไม่ได้ชิดไม่ได้ชิดก็ชอบแบบนี้ชอบชอบที่เป็นเธอ
อุ้ย
พี่โมเน่แอบแตะพุงหนูเหรอ
พี่มานะจับพุง
นี่จับมือเลย อ่ะเอา ซุปไอ้นี่
สวัสดีฮะพี่ชายตัวเล็ก
อ๋อ
แล้วก็พี่ต่อตัวเล็กด้วย
แล้วหนูตัวเล็กไหมลูก ตัวเล็ก
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ท่านด้วยนะครับผมที่รับรางวัลนะครับผมก็หวังว่าจะแบบสร้างผลงานดีๆนะครับผมให้พวกเราทุกคนนะครับได้ติดตามต่อไปนะครับผมก็ยอดดาวน์โหลดอะไรก็ดีกันหมดเลยใช่ไหมครับก็ถือว่าแสดงความเขาเรียกว่า แสดงความยินดีด้วยนะครับผมก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเพลงต่อไปนี้เดี๋ยวฝากร้องด้วยนะ ได้ไหม
ได้เลย
ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวต้องช่วยนิดเดียวพอนะ
งั้นให้สั่งร้อง 50% พ่อร้องอีก 50%
อ๋อคนละครึ่งเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาจะหาว่าหาเสียงลูกไม่ได้
เอาตามนี้เลย
เอาตามนี้เลยครับได้
มันก็นานแล้วนะที่เราคบกัน แต่ทำไมใจฉันไม่เคยเปลี่ยน อาจจะมีทะเลาะบางทีก็วุ่นวาย แต่ถ้าไม่ใช่เธอก็ไม่ยอมหรอกนี่คือคำตอบสุดท้าย ก็มันชอบแบบนี้ ถึงเธอจะขี้งอนชอบแบบนี้ รักกันดี บางทีจะตีกันไป แต่สุดท้ายยังไงในใจก็ต้องเธอ ก็มันชอบแบบนี้ ได้เลยนานเท่าไร ข้างในใจก็ยังเป็นเธอต้องเป็นเธอแค่เธอเท่านั้นทั้งหัวใจ ชอบอย่างนี้ หรือต้องยุ่งกันอีกแค่ไหนโปรดฟังไว้เพราะนี่คือคำตอบสุด ก็มันชอบแบบนี้ ไม่มีใครเหมือนเธอเลยรักกันดีแม้บางทีจะตีกันตายแต่สุดท้ายยังไงในใจก็ต้องเธอ
พ่อเสียงแหบเสียงแห้งไปแล้วลูกยังไม่มีปัญหาเลย
ฝุ่นเยอะเหลือเกินครับ
ใช่แต่ช่วงนี้ฝุ่นเยอะจริงนะครับ ต้องดูแลสุขภาพยายซังต้องดูแลสุขภาพแล้วฝากดูแลพ่อๆด้วยเข้าใจไหม
ได้เลยฮะ
จริงครับ
โอเค
ทุกวันเลย
โอเค
ดีมากงั้น
ดูแลทุกๆคนด้วยนะลูก
ดีดี
ก็ดูแลทุกๆคนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
พี่หน่อยลูก
โอเค น้ำฟังเริ่มเลยนะ หนึ่งสองสาม ต้องขอแสดงความดีใจกับพี่ๆและเจเจรวมถึงคุณยายทุกๆคนเลย ที่ได้รับรางวัลสติกเกอร์ LINE Award ในวันนี้ และต้องขอยินดีกับทุกๆคนเลยฮะ
ขอบคุณยายซังด้วยนะครับ มาจากความรู้สึกข้างในเลย
ครับ
นะครับ แล้วพี่นิวมีอะไรอยากจะทักทายครอบครัวของไลน์กันบ้าง
ก็ คือนิวก็ดีใจนะครับที่วันนี้จัดงานขึ้นมานะครับผมก็เป็นการแบบส่งเสริมในการแบบงาน art ด้วยใช่ไหมครับก็เป็นที่จัดที่ Riverfront ด้วยก็คือ
ใช่
โหตรงนั้นยิ่งเป็นแบบเสพใครเสพสิ่งนี้ไปที่นั่นได้เลย
ส่วนใหญ่เขาจะไปดูงานศิลปะกันที่โน่นใช่ไหม
ใช่ครับก็คือผมว่าเป็นการแบบสนับสนุนให้แบบจิตรกรของเราเขาเรียกจิตรกรใช่ไหมเนี่ย
เป็น creator
creator ของเราเนาะที่แบบได้แบบมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับผม
เนาะ จริง ยายสั่งให้กับทุกคนหน่อยตรงนี้
ครับผมก็วันนี้นะครับผมก็นิวนะครับก็ได้พาซังมานะครับ วันนี้ใครที่แบบยังไม่แบบผ่านไปผ่านมาวิ่งใคร
ครับ
ครับผมอันนี้นิวนี่พี่โบนี่ก็ยายซังครับ
ใช่ ยายสั่งหรือโพกซังนั่นเอง
ใช่ครับก็ สำหรับใครที่ว่าเอ้ยนี่คือมัสคอตอะไรนะทำไมน่ารักจังเลยอันนี้คือโพก้าซังนะครับผมก็สามารถทำความรู้จักแกได้นะครับ
นั่นน่ะสิ ครับ
แล้วก็ใครที่แบบอุ้ยอยากมีสติกเกอร์บ้าง อยากจะส่งไลน์แบบมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็
โห ง่ายๆเลย
ได้เลยโหลดเป็นโพก้าซังก็ได้หรือว่า
ครับ
สนับสนุนงานพี่ๆก็ได้ creator ทั้งหลายนะครับผมก็ทุกอันเนี่ยน่ารักหมดเลยนะครับแล้วก็
จริง ครับผม เอากล่าวความรู้สึกเล็กน้อยนะป๊าป๊า อันนี้เป็นหน้าเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีหรือเปล่าครับ เป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ Icon Topic Attention Please นะครับจากพีปันยิ้ม มี Cotton Box นะครับจากตะทีม MVY Mini Baby Golden Doggo Emoji จาก Maru Y Sander และผู้ได้รับรางวัล Most Popular Emoji หรือรางวัล Emoji ยอดนิยมแห่งปีได้แก่ ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ Mini Baby Golden Doggo Emoji นะครับจาก Maru Y Sander ยินดีด้วยนะครับ มาคุยกันหน่อยดีกว่า น้องโซแล้วก็น้องโมเน่ มาเลยค่ะ มานี่ โอเคเชิญเลยนะครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆมา โอเคตรงกลางเลยนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อแม่ด้วยนะครับ เอาปรบมือเป็นกำลังใจแล้ว โอเคนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
แล้วโซละโซ
สวัสดีจ้ะ
แหมแล้วคำถามยาวซะด้วย
กันหรือยัง
พี่อยู่ตะดิเกอร์ดังเดือ
โหลดหรือยังฮะพูดให้น้องชื่นใจหน่อย โหลดแล้วค่ะ
หรือยัง
เดี๋ยวโมเน่ดุแล้วนะทำหน้าโมเน่ทำหน้าดุโชว์หน่อยทำหน้าดุโชว์หน่อย
ไหนขอดูหน้าดุหน่อยได้ไหมอุ้ย นี่ดุแล้วเหรอฮะ แล้วโซทำหน้าดุได้ไหมโซทำหน้าดุได้ไหม เออดุน้องโมเน่ระวังไมค์ไปฟาด
ดังด้วย
สามจวบ
2 ขวบค่ะ
2 ขวบชื่อเจ้าขนาดนี้
2 ขวบ 3 เดือนค่ะ
2 ขวบลูกผมยังตัวเหลวอยู่ที่รถอยู่เลยนะครับ ออกมาพูดอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ เก่งมากเลยอ่ะ
ด้วย
บางคนเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ด้วยเขาอาจจะเห็นพ่อแม่ทำมาโดยตลอดเขาก็เลยไม่ได้รู้สึกกังวลหรือว่าไม่ปลอดภัยเลย ทำงานมีความสุขไหมคะ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมทำงานเหนื่อยไหมหน้ากล้องเลยอ่ะ เหนื่อยนิดเดียว นิดเดียว